ตรงนี้ผมก็ได้ขอเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับ ในภาคส่วนของ จากส่วนกลาง เพื่อนำมาทำลานกีฬาตรงนี้เป็นเงินทั้งหมด 2 ล้านกว่าบาทนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในละแวกนี้หรือเยาวชนได้หันมาเล่นกีฬาในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติด เพราะฉะนั้นวันนี้เทศบาลตำบลปากนคร ในฐานะที่ชุดของผม และผมเป็นนายกนี่รองนายกทั้งสอง ก็ได้ร่วมกันประสานงาน แล้วก็ได้ผู้รับเหมาเรียบร้อยแล้ว คาดว่าสนามแห่งนี้ ในอนาคตเนี่ย จะเป็นสนามที่มีความมาตรฐาน เพราะเรามีไฟมีรั้ว เรียบร้อยทุกอย่าง เพื่อต้องการให้เยาวชนได้มาเล่นกีฬา แล้วก็ส่วนทางด้านฝั่งหมู่ที่1ของวัดมุกตารา เราก็กำลังประสานในเรื่องของสถานที่นะครับ เพื่อต้องการให้ได้สถานที่มา แล้วผมจะเป็นตัวประสานในเรื่องของการไปหางบประมาณมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชน จงมั่นใจ ในทีมงานของพวกเรานะครับ ที่เราทำงานเนี่ย เราจะให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ พี่น้องอย่าได้ไปเที่ยวกังวลว่าผมจะไปโน่นไปนี่แล้วปัญหาเยอะแยะหมดไม่มีแน่นอนนะครับ ผมจะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างในเรื่องของการสร้างงานให้เกิดกับหมู่บ้านพื้นที่ของเรานะครับ เพราะผม ที่พี่น้องเลือกผมมาให้มาบริหารงานเทศบาลตำบลปากนครเนี่ยผมทำทุกอย่างก็เพื่อพี่น้องประชาชน เพื่อเยาวชนในอนาคตไม่อยากจะให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมันติดค้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นที่ยืนยันแล้วว่าวันนี้ทั้งกองช่าง ทั้งนายช่าง ทั้งผู้ ประกอบการผู้รับเหมา ก็ได้มาวัด เขาเรียกว่าดูตีผังกันนะครับ ในการที่จะนำดินมาถม แล้วก็ทำเป็นสนามฟุตบอลเป็นสนามขนาดในเล่นกัน7คนเป็นสนามหญ้าเทียมซึ่งมีความมาตรฐานนะครับ แบบเราก็ได้แบบมาตรฐานไม่ใช่ทำแบบสุกเอาเผากินนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลหรือพื้นที่ใกล้เคียงที่ชมอยู่ขณะนี้ว่า ทางเทศบาลปากนครเรามีการเคลื่อนไหว ในเรื่องของการนำงบประมาณจากส่วนกลางลงมาใช้ในพื้นที่ เพราะลำพังแค่งบเทศบาลไม่มีทางนะครับ ไม่มีทางสร้างอะไรได้เลยผมยืนยันอย่างนี้นะครับ เพราะณวันนี้แค่รายจ่ายประจำก็จบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องทุกคน นะครับ ได้มีความมั่นใจ ในตัวผมกำนันชาหรือนายกชานะครับ เราจะทำงานเพื่อประชาชนโดยแท้จริงนะครับ วันนี้เราก็ได้มาลงพื้นที่ในฝั่งของวัดนารีประดิษฐ์นะครับ ซึ่งต่อนอื่นต้องขอขอบคุณ พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาด วัดนารีประดิษฐ์นะครับ ที่ท่านได้ มอบพื้นที่ตรงนี้ให้เทศบาลได้ใช้ประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่ว่าวัดวารามโรงเรียนหรือชุมชน แม้แต่เรื่องของอาชีพนะครับ เราจะช่วยกันเต็มที่ทุกฝ่ายนะครับ ขอให้พี่น้องอย่าได้แต่ความสามัคคี ท่านมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะให้ทางเทศบาลบริการหรือช่วยเหลือพี่น้องก็มานะครับ มาที่เทศบาลตำบลปากนคร เราพร้อมที่จะดำเนินการเพื่อประชาชนและเพื่อลูกหลานเพื่อบ้านเมืองในอนาคตครับ